สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำคืนนะครับ ก็วันนี้พามาใส่บ่วงหนูครับ นี่ครับผมมากับ
สวัสดีครับผม
นายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งครับผม
ในนักล่าบ้านทุ่งครับ
ก็ เข้าไปติดตามช่องนายเอ๊ะได้นะครับผม <laughs> รับประกันความมั่นครับเนี่ย
มาเลยครับมาเบิ่งผลงาน
เดี๋ยว
ระหว่าง คนภาคกลางกับคนอีสานไปน้ำกันพี่น้องหากินน้ำกัน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูครับ
เว้ากันคนละภาษาเด้อแต่มาน้ำกัน
<laughs> ไปครับผม เดี๋ยวเราแยกกันไปครับผม เดี๋ยวเราไป ลุ้นผลงานนะครับ ว่าใครจะได้เยอะใครจะได้น้อยนะครับผม วันนี้ต้องใส่จะแพ้ครับผม โอ้พี่น้องครับ เราก็ยามมาหลายคันแล้วก็เพิ่งเจอครับแต้มแรกครับผม ก็ ฝนก็เหมือนจะตกนะครับ ลงเม็ดปล่อยๆด้วยท่านผู้ชม ก็ นายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งเขาได้ไปตัวแล้วนะ ผมเพิ่งได้ครับแต้มแรกนี่ครับผม ชาสวยงาม สวยงามครับ นี่ครับผมสวยงาม แจ๋วแจ๋ว ข้างหน้ามีแต้มไหมเอ่ย ข้างหน้ายังไม่มีครับผม อ๋อเรียบร้อยครับนั่นไง ท่านผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้ครับเราก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยครับผม นี่ครับผม นี่เราก็มีแต้มเหมือนกันครับ แต้มเราก็มีเหมือนกันครับ ไม่ได้เข้ามีคนเดียวนะครับเราก็มี นี่ตัวไปไหนวะ มุดเหลือเกิน มุดครับท่านผู้ชมมันซุกอ่ะ เอายากครับ <laughs> นี่ครับ มุดมุดมุด นี่ครับตัวมันท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห เห็นตัวยากเหลือเกินครับ นี่นะ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหมันแอบครับ นู่นครับมันแอบเห็นไหมครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม คืนนี้ลมออกจะแรงๆหน่อยครับท่านผู้ชม เหมือนฝนจะตกนะครับลงเม็ดปล่อยๆนะครับ แต้มก็มีให้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม นี่ครับ มีแต้มมีผลงานให้ชมอยู่ครับผม โอ้ ครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนแล้วกันครับแกะยากเหลือเกิน ติดทีไรพันทุกทีเลยครับเอายากครับผม คืนนี้ก็ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็พอได้ครับ ไม้นี้ก็เป็นไม้ซ้ำครับผม ซ้ำไอ้ไม้นี้จะซ้ำของทีมงานสายเน้นนะครับ สายเน้นของนักล่าบ้านทุ่งครับผม นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม ก็พอได้แต้มเรื่อยๆครับ โอ้พี่น้องครับมีคันสั้นๆอยู่ข้างหน้าครับผม เราไปดูพร้อมกันเลยครับผมนี่ เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชม มีเป็นร้อยก็ไม่เหลือครับแบบนี้แจ๋ว สวยงามครับ จัดว่าเด็ดครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นหน้าปกเลยครับตัวนี้จัดว่าเด็ด โอ้พี่น้องครับเสียงเขียดเสียงจี้ปมร้อง ดังดังครับผม นี่ครับอีกหนึ่งผลงานบัวแดงของเราครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับแต่เราก็ยังได้ครับผม สวยงามอีกแล้วโอ้โหขึ้นยอดอีกแล้วครับผมตัวนี้ ดูคันหน้าที่เป็นไงเอ่ย โอ้คันหน้าไม่มีชนครับ ป๊าด ลมแรงหน่อยนะครับวันนี้ ท่านผู้ชมครับเหมือนมีติดครับผึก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  ดินผึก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 อยู่ครับผมนั่นน่ะ นั่นน่ะ อู้หูท่านผู้ชมครับ หนูท้องข้าวครับผมตัวสวยๆเลยครับตัวนี้ ตัวนี้สวยจริงครับ แจ๋วครับแจ๋ว เอาครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนเลยนะครับผม ปล่อยไว้นานไม่ได้ครับช่วงนี้ลวดไม่ค่อยดีครับผม เอาครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ได้อีกแล้วครับผม หมายนี้ครับไม่ธรรมดาครับผม ซ้ำครับหมายซ้ำครับ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ครับผม ไหนเอ่ยแอบจังเลยวุ้ย นู่นครับท่านผู้ชม นี่ครับหมายซ้ำครับไม่ธรรมดา หมายซ้ำมือหนึ่งด้วยนะครับมือหนึ่งของพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับเนี่ย โอ้ถือว่าเด็ดอยู่ครับผม ไม่ธรรมดาครับ นายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งเดินกลับมาแล้ว เดินกลับมาแล้วครับผม ไม่รู้ได้ตัวป่ะนะครับ คันตันอีกแล้วคันตันอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ย ตัวใหญ่นะเนี่ยมองไกลๆก็เห็นแล้วครับว่าตัวใหญ่ตัวสวยครับผม โอ้ ไปครับเดี๋ยวพาไปลุ้นคันต่อไปครับผม เดี๋ยวปล่อยคันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ข้างหน้ามีอีก3คันครับ พาไปชมก่อนเลย คันนิ่งครับผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง นิ่งครับคันสุดท้ายเป็นไง ว้าโอเคครับตรงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นแนวนู้นกันต่อครับผม ตรงนี้ผมใส่ไว้เยอะแล้วครับท่านผู้ชม หลายคันเลยแต่ก็ชนยับเลยเหมือนกันครับชนแต่ไม่ติดนะครับ แต่ไม่รอดอยู่ตัวหนึ่ง เรียบร้อยผมตัวหนึ่งครับนี่ครับผม ตัวนี้ไม่เรียบร้อยด้วยครับ เสร็จผม เดี๋ยวขอจัดการเลยนะครับ เพราะว่าคันหน้าไม่มีผลงานครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆครับผม เหมือนจะมีผลงานนะครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วผมว่า อยู่หรือเปล่านั่นเนี่ย อ้าวอยู่ครับผมนี่ครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับหมอบอยู่ในนี้เลยครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวขอจัดการเลย แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นคันต่อไปครับผม หมายนี้ไม่ผิดหวังครับท่านผู้ชม แรกคิดว่าจะไม่ค่อยได้ตัวครับพอได้ครับผม พอได้แต้มอยู่ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มสวยๆ ลมก็แรงครับวันนี้ ไปครับลุ้นคันข้างหน้ากันเรื่อยๆไป ก็วันนี้ก็พอได้ครับ นายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งก็น่าจะได้อยู่นะครับวันนี้ ท่านผู้ชมครับนั่นครับผม โอ้โหโดนแมวก็ให้แล้วครับท่านผู้ชม โดนแมวครับผมนี่ครับผม แมวน้อยครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยแจ๋วแจ๋ว แจ๋วครับตัวนี้อุ้ยสวยงามสวยงาม นานๆจะเจอครับผม <laughs> แต่ช่วงนี้เจอบ่อยนะ เอาครับเดี๋ยวก็จัดการกันครับผม ท่านผู้ชมครับเสียงหนูร้องอยู่ฝั่งนู้นครับผม แต่หันมาฝั่งนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยครับผม นั่นเป็นไงเล่าคันสั้นๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปะโถ จะหนีไปไหนเสียครับผม ไม่เลือกครับอย่างนี้ คันหน้ายังไม่มีผลงานอะไร แต่เราก็ไปลุ้นกันยาวๆครับผม แต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่แล้วครับใกล้จะหมดแล้ว หมายนี้โดนอีกแล้วครับผมคันสั้นๆอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว ไม่รู้หนูติดยังอยู่เปล่านะครับ เห็นคันสั้นๆนี่ครับผม ไม่เหลือครับ เรียบร้อยครับผม สวยงาม ว่าแล้วคันสั้นๆไม่รอดครับ เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ เหลือแนวนี้แล้วก็ตัดเข้ามาหน่อยเดียว เหลือไม่เยอะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกัน ลมพัดเย็นดีเหมือนกันครับกลางคืน ก็หนูก็ติดเรื่อยๆครับนี่ครับก็ได้อีกแล้วนะ โอ้ย คันนี้ได้อีกแล้วครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้โชคได้ลาภครับ <laughs> เจอเต่าครับผมนี่ เต่า ต่อเต่าหลังตุงครับผมท่านผู้ชม โอ้ตัวยังใหญ่เลย มีโชคมีลาภปะเนาะมีเลขอะไรปะเนาะ ไม่ต้องเดินมาติดบ่วงเด้อ ไปให้ดีเด้อเดินดีเด้อ อย่าไปติดบ่วงกันเด้อ เต่านี่ชอบติดบ่วงครับท่านผู้ชม ไม่ได้เลยเผลอเป็นติดเลยครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ผมก็ รอครับ รอนายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งครับ จะมาประชัน กันว่าใครจะได้เยอะกว่ากันนะ ไม่รู้วันนี้ผมจะแพ้เขาหรือเปล่าครับ ป่านนี้เขายังไม่มาเลย สงสัยติดดีแน่นะ รอลุ้นครับผม
แห้งๆก็เต็มเลย
เอาครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญครับผม ก็คือสรุปยอดกันครับนี่ของผมก็ได้เท่าไหร่ครับวันนี้ก็พอประมาณครับ
อ้าวทำไมนั่งอ่ะเมื่อยอ่ะ
เมื่อยแล้วครับวันนี้นั่งพักเลย นั่งรอนานแล้วอ่ะ นู่นโอ้โห ของนายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งหูได้แมว
มีรูเป็นโดน
มีรูเป็นโดนครับได้แมว2ตัวโอ้โห นายเอ๊ะบ้านทุ่งนี่ไม่ธรรมดาจริงครับผม นี่ของผมก็ได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้คือรูเดียวกันอันนี้คนละรูเพราะว่าอันนี้ดำกว่า
เหรอ นั่นไง
โอ้โหใหญ่กว่าครับ
เดี๋ยวนับก่อนได้กี่ตัว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แต้ม16แต้มทั้งหนูพุกครับโอ้พอได้นะถือว่าพอได้อยู่
โอ้มีหนูฉลาดด้วยฝั่งนู้นน่ะ มันติดแล้วมันกัดยางทั้งสองคันเลย
มันโดนบ่วงเยอะแล้วไง
เออน่าจะใช่ มันติดสองคันคู่เลยนะแต่กัดยางขาดไปเลย
เหรอ เหรอ
อันนี้มื้อนี้ทีมงานเฮานะครับ บ่ได้ใส่ทางหนูเด้อพี่น้องเลยเป็นการเสี่ยง50-50นะครับเป็นการใส่มุมแคบเด้อพี่น้อง เป็นการดักมุมแคบกันมื้อนี้ก็ ขันมือใหม่ก็ลองหัดเบิ่งก็ได้ครับขันผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ก็หัดเบิ่งก็ได้เพราะว่าทางหนูมันบ่ค่อยมีพี่น้องแล้วก็ เจ้าของหน้าเขาเจ้าขยันนะครับเพิ่นขยัน
ขยันเนี่ยตัดยาวขนาดเตียนมาเลย
ตัดหญ้าคันหน้าเตียนไปเลยครับแต่พวกผมหูว่ามันมีหนูเพราะว่ามันติดกันกับไม้ที่ผมเคยหมันก็เลยลองมาใส่เบิ่งแต่ก็เป็นการบ่ได้ใส่ทางหนูครับเป็นการใส่มุมแคบของคันหน้า
เดาเอาครับเดาทางเอา
เดาเอาครับ ครับผม ลองเบิ่งพี่น้องคันผู้ใด อยากหัดใส่แบบทางนี้ ก็เทคนิคดีๆของทีมงานนักล่าบ้านทุ่งล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวของนายเอกกัน ดูว่าถึงแล้วนายเอจะชนะหนู
ผมได้แหละ16นะ16ป่าวะเดี๋ยวนับไปพี่
ของนายเอเท่าไหร่ไม่รู้
4 5 6
วันนี้มุมแคบจริงๆเลยวันนี้
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แต้ม
2 4 6 8 10 11
โอ้โห
12 13 14 15 16 17 8 19
โอ้โหชนะ3แต้ม
โดนงูกินกับไอ้ หนูฉลาดกัดยางฝั่งนู้น
เหรอ ผมโดนไอ้นี่กัดลวดคาดไปต้องขันน้ำขัน
กับโดนเอาด้วยไหมเนี่ยหน้าปากทาง เห็นป่ะที่มันง้างๆอ่ะ
ไม่แน่ใจ
นี่
มัน
มีรูเป็นโดนพี่น้องครับ
โอ้ มีรูเป็นโดนเนี่ย
มีรูเป็นโดน
แจ๋ว
เจ๋ว
โอเคครับ
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้อง
บ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย